แม่รู้จักยายลำดวนไหมลำดวนมีหลานชื่อเต้อะอายุเท่าไหร่เป็นกระเทยอีกเพี้นวะเป็นกระเทยวะไม่ได้แต่ว่ามีหลานชื่อเต้ยายชื่อยายดวนอายุประมาณ22 23ใช่ปะประมาณนี้แหละประมาณนี้อ๋อ ภารกิจการตามหาแม่และน้องชายให้กับตั้มหลังจากที่เราไปตามหาที่จังหวัดสุรินทร์แล้วไม่เจอ3ชั่วโมงกว่าเรารีบมุ่งหน้ามาถึงจังหวัดอุบลราชธานีอีสานใต้นะครับตามข้อมูลที่ได้กันมาแม้จะเย็นย่ำค่ำอัดสดงแต่ทีมงานก็บ่อยยันลุยกันต่อด้วยใจมุ่งว่าวันนี้เราจะต้องได้เจอน้องชายของตั้มอย่างแน่นอนครับ ที่จะหมู่สีไปทางไหนนาะหมู่สีพลงามโน้นครับไเลยมาแล้วครับเหรอเลยมาไกลไหมหนูเลยมาไกลไหมไกลครับต้องเหรอต้องย้อนกลับไปทางนี้นะมันเปนเลยสิคก้านาทีสายหาละแสดงว่าอยู่ตั้งแต่ต้นนั้นน่ะใช่ปะก็กลับกลางถนนไปเลยสิครับไม่หูเก้าไหม ตอนนี้เราเข้าใกล้พิกัดเป้าหมายแล้วครับหมู่ที่4บ้านโพงามณเวลานี้เพื่อตามหาบ้านคุณยายลำดวนและน้องเต้ให้กับตั้มครับวันนี้มาเป็นสาววรินวันนี้ต้องกินน้ำตานุอมบลไม่มาเช็ดน้ำตาน นี่ตานขาปะนี่ๆๆนี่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 คนเดียที่เปนนเย์นะนอนเปนย์ี่จจาตรงนี้หมู่สี่ไม่จ๊ะตรงนี้หมู่สี่พลงามไม่จ๊ะบ้านผู้ใหญ่อยู่ทางไหนหรออ๋อวัดบ้านอุดมพัฒนาอโอเค โอเคขอบขอบคุณจ้าเราไปวัดก่อนนะไปวัดก่อนได้ขับรถสองลาดเรามาเรื่อยๆในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับหมู่ที่4บ้านโพงามแต่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านติดภารกิจต้องไปตามหาแกที่วัดครับนี่มันเมนเด้ไม่ได้พี่เรามาหาผู้ใหญ่นะขายขำอีกแล้วนะคะ อะปตรงนั้นไปยืนเปล่าอะไรพ่ยูไม่ได้ทำแมปมันบอกให้ไปยูนเลี้ยวนี่ไม่ผ่ามั้มีนามีนาหรอี่สองี่สไหนอ่ะแล้บวดตรงไหนกันอ๋อหนี่งมีหน่มุยยัยสวัสดีครับ กชายเขานี้เขาจะตามหาน้องชายด้วยซึ่งน้องชายมาอยู่กับคุณยายที่จังหวัดอุบลครับอยู่ในหมู่บ้านของพ่อผู้ใหญ่อยู่หมู่4อันซื่อยายยายลำดวนาดววรับำดวน,ดวนบ้านเล็กที่หนึ่ง ผู้ใหญ่บอกชื่อไม่คุ้นนะครับงานนี้เลยต้องรบกวนคนเฒ่าคนแก่มาช่วยกันระดมความคิดสักหน่อยชื่ออ่อเงียบๆเงียบๆเดี๋ยวอยูว่าพี่หนุม่หน่มพี่หนุ่มพี่คุณมีบ้านชื่อยายยายดวนยายลำดวนอะไรอย่างนี้ไหมคะแม่รู้จักยายลำดวนไหมลำดวนมีหลานชื่อเต้อะโอ้บักเต้คนไหนใช่ไหมโอ้บักเต้บักเต้ล่ะ ไม่ไม่ปักคำนอนค่ะเอาเอาเก้าอี้มาด้วยตีคนเหนียวไปไปบุเป็นกระเทยเป็นวะเป็นกระเทยบ่งไม่ได้ไม่ได้เปยแต่ว่ามีหลานชื่อเต้ยายชื่อยายดวนอายุประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามใช่ปะประมาณนี้แหละประมาณนี้อ๋อเขาเขาอยู่บ้านนุขค่ะนะบ้านหนองค้าคือบ้านอะไรแม่หมูอะไรหมูหมูเป็นหมูซีได้ไหมอ๋อเหรออ๋อเหรอเขาย้ายมาจาก อันอันซูรินเอ้ยใช่บ้านเขาเองมาจากซูรินนะครับผมอ๋อเหรอแล้วแล้งบ้านเลขที่คือบ้านใครที่เนี่ยผู้ใหญ่ข้อมูลที่ได้จากชาวบ้านตอนนี้เสียงหนึ่งชี้ว่าเตะอยู่บ้านหมู่ที่6ครับ ขณะที่รับฟังชาวบ้านเราก็ยังไม่ทิ้งเบาะแสสำคัญที่ได้มาก็คือบ้านหลังเป้าหมายอยู่ในหมู่ที่4ที่เรากำลังตามหาตอนนี้ครับตอนนี้เราได้ข้อมูลมาเอที่เราได้ข้อมูลมาก็คือหมู่ที่4บ้านคุยายลำดวนจะอยู่ที่นี่ตําบลพลงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธา,านีแต่พอมาเจอผู้ใหญ่บ้านหมู่4แล้วเขาบอกว่ามไม่คุ้นไม่มี แต่ว่าพอพูดชื่อเต้ปุ๊บเขาบอกว่าอยู่บ้านอยู่บ้านอียังก็แม่อะไรโคกโค่ขาค่าอะไรนะน้องข้าน้องน้องค้าชื่อเต้ร้านชื่อชอเต้ร้านชื่อเต้อียังก็ไม่อ้อมไม่อ้อมร้านชื่อเต้ ซื้ออีหลีพ่นื่ออย่างสื่อคนสื่อเต้หนิื่อเต้คุหมูแต่ว่าเธอเนียนังสือนะเรียนกต่ว่าเิ่นเรียนเรียนอยู่หรอที่ิวคนชื่อเตมีเมียมีลูกไม่ได้โอ้เขาบวชเมรได้ดูร้อนอยู่หันไปดูดีว่าวันจ็ดวันเกเปดงือไป บรรยากาศตอนนี้ก็คือกำลังดีเบตกันอยู่นะครับว่าเต้อยู่ที่ไหนตะกี้แม่บอกว่าเต้เต้น่าจะเป็นกระเทยอีกคนบอกมีลูกมีเมียน่า2ชาวบ้านถกกันอยู่สักพักในที่สุดก็ดูเหมือนว่าเราจะได้บทสรุปจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสาวคนนี้ละครับ มีหลายสิ่งบานเลคีบาร์คุณนุ่านค่ะอ่าจตุพรจตุพรค่ะจตุพรล่อเสียงลรำใช่ไหมล่อเสียงใช่ค่ะคนมีอายอยู่เนาะคนมีอายอยู่เมียนบนปากเราไปคุยกับไปคุยกับไหนบ้างจัดเรียวเสียภาไปไหมคะบายไปกันค่ะพี่จะพาหนูไปใช่ไหม บรบกวนด้วยขอบคุณครับ,บแม่แม่ขอบคุณนะผู้ใหญ่ขอบคุณมากครับผมในที่สุดก็เจอจนได้ครับบ้านเลขที่ที่เราตามหาและเบาะแสของคนชื่อเต้ที่ตรงเป๊ะทั้งชื่อและนามสกุล หลังจากเบาะแสคอนเฟิร์มผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนสวยก็อาสาพาเราไปพิกัดเป้าหมายทันทีปลายทางแห่งความหวังวันนี้อยู่บ้านคุณยายลำดวนครับจากวัดมาถึงบ้านยายลำดวนไม่นานก็ถึงเจ้าบ้านมายืนรอต้อนรับเราถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับจาาวางตองใช่ไหมใช่เขาตามหาพี่เขาอยู่ เอาจริงเหรอเนี่ย,ใช,ยใช่ไม่ใช่<อ>หนูไม่ใช่ตั้มหนูไม่ใช่ตัม้มทำไมไม่ใช่ตัมต้มยหนูหนูชื่เตยคุณยายก็โผลเข้ากอดคิดว่าอีเตยเป็นน้องตัม้มหลานชายของเจ้าตัวนะครับเอาจริงๆเห็นปฏิกิริยาคุณยายแบบนี้แล้วคิดว่าไม่ต้องลุ้นอีกแล้วนะครับว่าคำตอบจะเป็นไปในทิศทางไหนแม่มันชื่นใจหายเหนื่อยจริงๆนะครับ โน้ตโน้ตชื่อเต้ยหนูเป็นรายการโอ้เขาตามหาพี่เขาอยู่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าบ้าพี่เขาเขาก็เข้าไปหาอยู่นะรายการอยากหาหลายเรื่งการให้เขามาด้วยนะแล้วเห็นหน้าเขาเลยบอยมาปียายอยู่คนเดียวเนี่ยบ้าอยู่บ้านคนเดียวพี่ตั้มนั่นเขามาขอให้รายการช่วยตามหาหาน้องหาแม่ให้หน่อย เขาจําได้แค่ครั้งสุดท้ายนะแม่เขาเอาเขาน่ะนั่งรถไฟไปคืนพ่อใช่ตั้มตัต้มตอนนี้เขาเรียนจบแล้วมั้งจบแล้วไอ้นี่ก็ตามหาอนานะมาหาไม่เจอนี่สงการว่าจะไปตามหาที่อ่างทองอยู่จริงเหรอพอดีพอดีพอดีหาย,อยขอบคุณพี่มากมากนะพี่ที่หนะเดี๋ยมาป่าจะ บุีเต้อยู่สระบุรีมีเมียมีลูกแล้วมีเมียมีลูกแล้วยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ใช่ปะประมาณยี่สิบสี่เขาเกิดสิบสเขาเกิดสี่สามอ่ะว่าจะไปหาว่าว่าจะพาเขาไปตามหาย่าหาปู่หาอาหายะหาพี่เขาเขาเขาก็ดูทางเพจนะเขาบอกว่าไม่มีแม่ไม่มีสงการโลดเสียงรำไม่มีเขาบอกแตตาตั้มเขาก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันโลพี่นาเขาาหาไม่เจอ ไอ้นี่ก็เปลี่ยนแต่ก่อนไอ้นี่ชื่อสงครามไอ้นั่นชื่อสงครามใช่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 เขาเปลี่ยนเหมือนกันไอ้นี่เอามาเลี้ยงแต่ขว่มึงไอ้นั่นก็แยกกันไปไงเออเพราะว่าเขาเลิกกับแฟนเขาใช่ไหมแต่พ่อมันเสียแล้วตอนเนี้ยมันก็ไม่เห็นมันไม่เห็นรูมันนะตอนนั้นตอนนั้นตอนจะเสียมันติดต่อมาอยู่โอ้ยยังไม่มีญาติอยู่ยังอยากเจอเนี่ะน่ะคุณแม่มีศักดิ์เป็นเป็นเป็นยาย เป็นยายแล้วคุณคุณยายลําดวนแม่ของแม่แหม่มนี่คือคนคนไหนนี่แหละคุณยายนี่พาปนเปลดวนเลเปลี่ยนชื่อใช่เปลี่ยนเปลี่ยนนานแล้วเปลี่ยนนานแล้วเปลี่ยนานแล้วนะไปไปหาที่บ้านเก่าแม่นนสุรินนะขนบุรีอ่ะใครไปหาแม่ไม่ต้องไปนั่นเลยไปหามาแล้วนี่แม่อยู่กรุงเทพมายี่สิบกว่าปีมาอยู่นี่อีกยี่สิบกว่าปีแล้วบ้านเก่านี้ไปถามใครล่ะ ก็ไปถามชาวบ้านเขาตายหมดแลยอ่ะคนไปถามที่วัดอ่ะวัดไหนอที่วัดแม่ตรงศาลาประชาคมอะไรนั่นเขาเลือกบ้าไหมเขามีคอกวัวข้างหน้ามีคอกวัวก็ไปรู้รู้รู้ไม่อยู่แล้วไม่ไม่มีคนอยู่แล้วนะใช่บ้านบ้านหลังหนึ่งมีอยู่นั่นที่ดินก็มีอยู่ที่นั่นไม่มีใครทำเห็นบ้านไหมเห็นแล้วเออนี่แหละไม่มีใครอยู่ปิดมาสี่สิบปีนั่นน่ะเออเดี๋ยวที่ไร่ที่นาก็ให้ญาติพี่น้องทำ โอ้คิดถึงหลานอยู่นะนี่ฮะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้ขอกอดหน่อยเิ้นอยู่นะนี่เชื่นใจชื่นใจดีใจด้วยครับแม่ดีใจด้วยไม่คิดนะว่าเขาจะตามหาน้องเขาหน่ะเนาะแรกเขาก็คิดเขาก็กลัวว่าแม่ทําไมถึงไม่ตามหาเขาอะไรอย่างนี้ยเขาก็รู้สึกโทรหาแม่เขาได้ไหมได้ได้ได้เนาะแม่เขาจะดีใจไหมคุณยายว่าดีใจเขาแม่เขานะเขาว่าลูกเขาน่ะสบายเลยเพราะว่าอาเขาเรียนสูงเขาว่าคนนี้เขาไม่ต้องห่วง แม่เขานั่นเขาเคยพูดถึงลูกเขาว่ายังไงบ้างแม่เขากลัวลูกเขาไม่รับเผาเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงอไอ้แม่เนี่ยกลัวลูกไม่รับไม่ใช่อะไรหรอกกลัวแล้วครอบครัวใหม่เขาจะโอเคใช่ไหมเขาจะไปสนใจอะไรแล้วครอบครัวใหม่ก็มีมีลูกผู้ชายอีกสองคนเหมือนกันนะมีแต oh ่ผ uh ู huh. ้ชายต่างคนต่างก็ก ah ังวลว่าจะทําให้อีกฝ่ายลําบากใจ แต่ความจริงที่เจอตอนนี้ก็คือต่างฝ่ายต่างก็คิดถึงและอยากพบหน้าต่างหากนะครับเขาชื่อแม่อะไรนะเขาเปลี่ยนชื่อมันกันนะเนาะซชื่อแมวล่งแมวเต่กก่อนมันชื่ออวินาแต่ว่าในใบเกิดคือวีนาเราก็หากันเถื่อนวีนาตามหากันไม่เจอเด๋ยวนะเด๋ยนนะโทรหาเมนก่อนไม่รู้มันอยู่หรือเปล่าเม่เขาค้ายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวเออใช่ใช่ ลูกชายตั้มมาตามหาแล้วนี่ลูกชายตั้มน่ะมาตามหาแล้วให้ให้เพจตามหาให้แล้วนี่มาเจอแล้วเนี่ยเอาก็จริงไงเพิ่นมาอยู่สามคนนี่เพจตามหาเลยนี่เปิดละดูรีวิวเต้อคดยกับเขาได้ไหมได้ได้พี่แมมสวัสดีครับในที่สุดเต้ก็มีโอกาสได้คุยกับแม่แหม่มวีนา คนที่เราดันด้นตามหามาทั้งวันสักทีนะครับแล้วเราก็ได้ส่งสารให้แม่รู้ว่าลูกชายชื่อตั้มกำลังรอรักและคิดถึงแม่และน้องชายมาตลอดนะครับเขาสบายดีไหมสบายดีครับผมตอนนี้มีงานทำแล้วรอใช่เเรียนจบจบแล้วเาไปเรียนไหมเอออันนี้ ต้องไปถามเขาเองนะว่าเขาตั้งใจเรียนหรือเปล่ายังไม่ทันที่เต้ยจะเอื่อนเอ่ยอะไรมากนะักความรักความห่วงใยจากแม่มันก็พรั่งพรูออกมาสักก่อนแล้วล่ะครับ เราเลือกอีกคนมาชวาไว้นี่เราเข้าใจเขาเลยไงแต่ที่เราตัดสินใจเอาเขาไว้ไว้กับยาเพราะเรารู้ว่ายาเขาต้องเลี้ยงเขาอย่างดีอย่างนี้ไงถ้าถ้าสมมุติเจอถ,เจเเถ้าสมมุติเจอหน้าลูกชายพี่จะบอกอะไรกับเขาก็ต้องขอโทษเขาก่อนอันดับแรกอืที่ไม่ได้เลี้ยงดูเขาเนาะที่ที่ไม่ได้ไปหาเพราะว่า กล้าไปไม่กล้าเจอเขากลัวเขาแบบกลัวเขาไม่อยากเจอเราด้วยกลัวเขาแบบเพราะเราเราเอาคนหนึ่งมาแล้วเอาเขาไว้อย่างเงี้ยเราเราก็เข้าใจก็เลยแบบว่ามตอนนั้นมันยังดีนะคือตอนแรกมันก็ไม่พร้อมจะไปเจอเนาะพอเราพร้อมที่จะไปเจอเขาเราก็ไม่กล้าไปเจอเขาอะไรประมาณนี้เป็นอย่างนั้นตายเนาะประมาณนั้นโอเคโอ ชะตากแกล้งฉนอ่อนล้าเหตุผ่านมาสุดใจฝืนโอ้อดีตชังคมคืนอยากย้อนคืนแก,กไ้ไขก็ไรทางมันยังมีในใจนิดหนึ่งอะแค่เราที่จะตามหาเพราะว่าเราอาจจะต้องการที่จะข้ามกำแพงในใจเราด้วยว่าอยากเราอยากรู้เรื่องทั้งหมดว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ แค่นั้นพอครับเราแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการเราจะแแลกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่น้ําเสียงที่สั่นเครือของแม่ฟังดูแล้วก็รู้ว่าตัวแม่เองก็ทุกข์ใจเพราะความรู้สึกผิดและคิดถึงลูกชายคนนี้มาตลอดเช่นกันครับอนะตอนทิ้งไปนะันก็ร้องให้นะเหรอ ไม่เขาจะให้ยายเลี้ยงทั้งสองคนยายเลี้ยงไม่ไหวไงตอนนั้นยายทำงานไงก็เลยแย่แตัวนี้ย่าเขาก็รักเนะาะ<ม>ย่าเขาก็ไม่มีใครอย่างนี้ไงก็มีลูกชายคนเดียวก็เลยแบ่งกันคนละคน,นไงอ,อันนี้ก็คิดนะคิด,ค,ดคิดว่าจะไปพอดีพ่อใหญ่เขาพิการมาสิบกว่าป<ม>ีไปไม่ได้พอดีเขาเสียงไงเพราว่าจะพาหลานไปหะ<ม>เขาก็บ่นอยู่นะเขาบอกว่าเขาเข้าอะไรหาไม่มีหรอกแม่ซึ่งสงการไม่มีเขาก็พูดกับเราอย่างนี้เนาะเขาเปลี่ยนชื่อลรวมังลูกไม่รู้แต่นามสกุลมีนะแม่ แต่ว่าชื่อนี้ไม,ม่มีเขาก็เข้าหาพี่เขาอยู่นะที่ผ่านมาคนทางนี้ก็อยากตามหาแต่เป็นเพราะโชคชะตาและโอกาสที่ทำให้ต้องพลัดพรากกันไปได้ฟังจากที่คุณยายเล่าก็รู้ทันทีว่า น้องชายเองก็อยากจะพบเจอพี่ชายมาตลอดไม่ต่างกันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆก,กับคำตอบแห่งความหวังตอนพระอาทิตย์อัดสดงพอดิบพอด,ดีเลยนะครับโอเควันนี้ก็หกโมงกว่าอาทิตย์ตกปุ๊บคำตอบมาปับที่บ้านอุดมพัฒนานะครับ ก็ได้คำตอบกันแล้วนะครับก็คุณยายเขาจะได้เจอหลานแล้วก็น้องชายกับพี่ชายก็จะได้เจอกันน้องชายก็ตามหาพี่ชายด้วยนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยแม่เขาอะ่ะคุยเบื้องต้นคุณแม่เขาเติดเหตุผลส่วนตัวก็เลยยังไม่อยากออกสื่อเดี๋ยวนาทีพบเจอในลูกเพจอาจจะได้เห็นตอนที่น้องชายกับคุณยายเขาได้เจอกันนะครับ สัญญาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ส่วนแม่เนี่ยนาทีพบเจอเนี่ยเขาได้เจอกันแน่แต่ว่าเดี๋ยวเต้จะลองตื้อเขาอีกทีนึงถ้าเขาอยากออกสื่อนะครับถ้าเขาออกสื่อได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้มาให้ชมกันรอติดตามปฏิหารครั้งนี้นะครับที่ว่าเราแยกกันตรงนี้เลยเนาะขอนบคุณมากมากเลยนะ วันนี้เป็นวันดีนะจ้าวนัดปิดฉากความพลัดพรากพาตั้มไปเจอแม่ไปเจอน้องชายไปเจอคุณยายที่จังหวัดสระบุรีนะครับนัดกันไว้แล้วตอนนี้ตั้มไปหาคุณอากับคุณย่าที่จังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็ไปนัดพบเจอกันที่นูนตัวเมืองสระบุรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวนาทีพบเจอจะเป็นยังไงแม่เขาไม่ยอมออกสื่อนะแต่ว่าเขาก็ยอมเจอลูกชายแหละ แล้วก็ส่วนน้องตั้มกับน้องเอ้ยน้องตั้มกับคุณยายเอ้ยน้องเต้กับคุณยายอะ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นนาะทีพบเจอกันระหว่างยายหลานแล้วก็พี่กับน้องนะครับไปเจอกันที่สระบุรีจ้า ของโคตรของโคตรร้อนเลยค่ะคุณลูกเพจค่ะตอนนี้ขนาดเวลาบ่ายสามนะเรารอน้องตั้มซึ่งขี่จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์มากำลังมาหาเราที่ปั๊มตรงนี้นะครับร้อนมากเลยตอนเนี้ ใจว่ะสุดยอดเด,ดี๋ยวนะขี่กิโลเนี่ยร้อยกิโลร้อยกโลสามสิบเก้าองศาแล้วก็คือตั้มขี่มอเตอรต์ไซค์มา <ๆ S 1> จากอ่างทอง100ร้อยกาโลยอดจริงเ<อ>ป็นไงครับเ <c oughs> ป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้ถามหน่อยร้อนนอกจากร้อนแล้วมีความรูม้สึกอะไรอยู่ตอนนี้ ตื่นเต้นมากกว่าตื่นเต้นเนาะใช่ลืมร้อนไปเลยปะลืมร้อนเลยจริงเหรอมาหลังจากที่ที่ได้รับข่าวดีจากพี่เมย์ไปแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นโอ้มันตื่นตัดเลยปื้มไม่รู้จะพูดยังไงดีครับพี่แม่ก็อยากเจอน้องก็อยากเจอยายก็อยากเจอที่พี่บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรอแล้วตั้มตอบว่าอะไรนะไม่เกินใจหรอไม่เกินใจไม่เกินใจไม่เอ๋อตั้งใจว้อยู่แล้ว ทำไมถึงเลือกที่จะขี Banana ่มอไซค์มาทำไมไม่มากับพี่อ่ะแค่แบบว่าเราแค่นี้เราเก็เกรงใจแล้วพี่ oh เราไม่รู้จะตอบแทนยังไงแล้วโอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแต่ไม่เป็นไรโอเคถือว่ามามาด้วยใจจริงๆอะ่ะ <verständ ís> สุดยอดโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาตั้มไปเจอน้องชายแล้วก็แม่แล้วก็ยายกันนะครับไม่รู้ว่านาทีพบเจอภาพมันจะออกาเป็นยังไงเนาะ <off id: sch ría> พี่พี่นัดหมายทางฝั่งโน้นไว้ละแต่เดี๋ยว แต่เดี๋ยวพี่ขอไปจัดการกับฝั่งโน้นก่อนเดี๋ยวพี่ให้ตั้มไปรออยู่ที่คาเฟ่แถวๆนี้แล้วก็เดี๋ยวพี่ออกมาตามอีกที่นึงเ,เดี๋ยวสั่งน้ํากินเย็นๆให้หายร้อนก่อนเนาะนั่งพักก่อนนะทำใจก่อนโอเคครับเราให้ตั้มมานั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ คลายร้อนในระหว่างที่อีเตยกกำลังจะไปจัดแจงกับเต้น้องชายของตั้มที่เรานัดหมายไว้แล้วนะครับมันยิ้มยิ้มนะเนาะจะตั้ม <laughs> เป็นลูกผู้ชายเนาะมันก็คงพูดอะไรไม่เก่งแหละเหมือนพี่พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจออแต่รักหมดใจ <laughs> รักไปทั่ว <laughs> <laughs> ดูดิทร่หุ่นอะไรอย่างเงี้ยเราไว้หนวดด้วยเหมือนกันน่ารักอ่ะเอาไม่ต้องหึงเบนไม่ต้องหึงขอร้องประตูแรงเกินโกรธเหรอโกรธช่างภาพโกรธไปบอกคนอื่นน่ารักโอ้สวัสดีครับเอาพาลูกมาด้วย ตอนนี้อีเตอร์มาถึงจุดนัดหมายแล้วครับคนแรกที่เราเจอก็คือน้องเต้น้องชายของตั้มที่บอกกับทีมงานว่าเขาเองก็เฝ้ารออยากจะพบเจอพี่ชายคนนี้มาตลอดเช่นกันครับตอนปีที่แล้วผมโพสต์ในกลุ่มนิเสษชยชาญนะครับเป็นกลุ่มอำเภอที่ว่าบ้านคุณคุณย่าคุณอาที่ว่าพี่พี่ชายอยู่ครับแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าอ่างทองอ,อ่ะหรอใช่ฮะอยู่อ่างทอง แล้วก็ทักไปหาท่านท่านหนึ่ง,ท,นนงท่านหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในอำเภอครับเขาจะช่วยตามหาให้แต่ยังไม่ได้ความคืบหน้าเลยผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ครับแล,แล้วมีเขาตอบเขาตอบอินบอกน้องไหมตอบครับแต่ว่าเขากําลังจะช่วยตามหาครัแต่แต่ยังยังไม่คืบหน้าแล้วเมื่อสงการนี่เขาก็จะไปตามหาอีกรอบตัวอย่างทงองยายยายก็บอกไปแล้วเจอซะะ แล้วตอนเด็กเป็นไงครับทำไมถึงได้แยกกับพี่ชายรู้รู้ประวัติตัวเองรู้ประวัติตเตข่าวๆาก็คือตากับยายพามาตั้งแต่ตอนขวบหนึ่ง<อ>หนึ่งขวบแล้วไปอยู่บนเป็นปักหลักเป็นตั้งถิ่นฐานที่นั่นนะครับ<อ>ยายบอกว่าเมื่อเมื่อนานเมื่อผมอยู่เด็กๆอยู่เหมือนทางญาเนี่ยมาขอไปเลี้ยงอยู่เคยมาขอไปเลี้ยงแต่ยายเขายังยังไม่ให้ไปครับตอนเด็กๆก็ติดต่อกับพี่ชายกับญาอยู่จําความได้อยู่แต่ว่าเหมือนว่าคุณยายเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ S <S แล้วเขาสมัยก like ่อนเขาจะเป็นเขียนเบอร์ในสมุดนะฮะเขาเปลี่ยนซิมใหม่แล้วเขาทำสมุดหายอก็เลยไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่นั้นมาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตนะครับที่ทําให้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ขาดการติดต่อกันนานถึง20กว่าปี ทำไมเราถึงคิดอยากจะตามหาเขามันเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเหมือนอยากเจอสักครั้งหนึ่งครับอยากเจอคุณย่าคุณอาสักครั้งหนึ่งเมื่อเพิ่งทราบว่าคุณปู่เสียด้วยใช่ไหมครับใช่ปู่เสียครับผมก็ก็ตื่นตันดีใจครับยี่สิบกว่าปีที่รอคอยวันนี้ เต้ก็กำลังจะได้พบเจอหน้าพี่ชายเป็นครั้งแรกแล้วนะครับในขณะที่พี่ชายก็กำลังจะได้เจอหน้าน้องชายเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันพร้อมแล้วเราก็ปล่อยคิวพี่ชายมาหาน้องชายกันเลยครับ lòng plea lấp ló